เขื่อนขันก็ เอ๊ะตรงนี้จอดได้ปะ ไม่ได้ ที่จอดอยู่ไหน สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บางกระเจ้า วันนี้เราอยู่กับน้องแอนฟิลใช่ไหม พูดสิ พูดสิ <laughs> ตอนนี้เรา มาปั่นจักรยานที่สวนอะไรนะ สวนชื่ออะไรนะ สวนเขื่อนขันธ์ ตอนนี้ก็เดี๋ยว เราลงจากรถครับไปเอาจักรยาน
เดี๋ยวเปิดนะ
ไปกัน นี่ ตอนนี้รถเราเอามา2 คัน เดี๋ยวเราต้อง ไปเช่าเพิ่มอีก1 คันครับ
แม่ขา พ่อบอกว่าให้เอาให้คิวครับ
เอ๊ะถ่ายรูปมาถ่ายรูปถ่ายรูปเงี้ย
เวลาต้องใส่แว่น
โอเคครับเรา
แอนฟิวต้องนั่งตรงนี้
นี่
ไม่เป็นของเล่นนะ
อันนี้ก็คือจุดจอดรถครับ ที่นี่ก็มีจุดจอดรถกว้างอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราเข้าไปในครับไป มาตามไปตามไปตรงไปตามมัน เฮ้ยเร็ว ตามแม่ไปตามแม่ไปแต่มันปรับเกียร์ได้นะมันมีเกียร์อยู่อ่ะ มันเห็นไอ้ตรงขวามือที่มันหมุนอ่ะ อ๋อฟิว เอาทำไมเบรกไอ้ฟิวเป็นงั้นอ่ะ เดี๋ยวปรับเบรกให้ฟิวก่อน ตอนนี้เราอยู่ทางเข้าแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณสะพานทดสอบตอนแรก โอ้พี่ปั่นเก่งมากเลย ทางนี้ทางซ้ายมือไปทางซ้ายทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางซ้ายทางซ้าย ตัวช้าพี่ว่าเบรกเบรกใช้เบรกมือ ใช้เบรกใช้เบรกใช้กำเบรกไว้
ระวังระวัง
เฮ้ย
ใช้เท้าเบรกไม่ได้อันตราย
เข้าป่าดีกว่าไปเข้าป่าแล้ว
เข้าป่าเหรอ
ใช่ มีนกอุ้ยนกชนนกชนนกเป็นชนนกเหรอ
อะไรนะ
ตอนนี้เราก็ปั่นจักรยานที่จะเข้าป่าแล้ว นี่
อุ้ยมืดแล้ว
มืดแล้ว
จริงๆมืดแล้วอ่ะอุ้ยไปดูหาดู อันตราย แล้วนะเป็นปั่นนี่
อยู่บริเวณสะพานครับตรงนี้เป็นสะพานจุดชมวิวจะมีบึงน้ำครับแล้วก็จุดถ่ายรูป แล้วก็เดินครับ แต่จักรยานจะเข้าไม่ได้นะครับ ถ่ายรูปไหมเฮล ตรงนี้ถ่ายตรงไหนดูดิ ตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้ ตรงนี้เหมือน
โอเคหาให้ยืนรอ นี่ก็จะเป็นจุดถ่ายรูป ที่ ฮิต อีกที่หนึ่งของที่นี่เลยโอเคครับ ที่ต้นไม้ธรรมชาติเหมือนอยู่ตามป่าเลยครับตอนนี้
อันปั่นเก่งมาก
ไหน
เฮ้ยมานายออกมาฟรีดี
โอเค หายเหนื่อยยังฟิวเหนื่อยไหมพักเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ แอนปั่น ไม่เหนื่อยเลยปั่นเก่งเลยนะแม่ปั่นเหนื่อยไหม
นี่ก็เป็นสวนหย่อมบนสะพาน อันนี้จะมีจุดเดินให้อาหารปลาเนี่ย ที่ให้อาหารปลาตรงเนี้ย ระวังนะระวังเจอเสือนะ เบรกเบรกช้าช้าใช้มือเบรกใช้มือเบรก ไม่มีหรอกเสือไม่มี โอ้ดูนกมันให้ตรงนี้จุดดูนกมีนกไหม
ดูได้ไหมตรงเนี้ย
ไปเข้าไปในป่า นี่เราปั่นเข้าไปในป่าแล้วตอนนี้ เดินเข้าไปในป่าคือ
ว้าวมืดจัง
มืดไหม
โอ้ย โอ้ย
ปั่นจะดีระวังชนเขานะ
อันนี้ที่น้องช้างเผือกนะนาย
ครับ เฮ้ย ทางครับ เอนดูโร สนุกเหรอ ไป ออกจากป่าแล้ว เมื่อกี้เข้าไปทางป่าครับไม่ได้ไม่ได้ฟิวเมื่อกี้
อันนี้อะไรนะ
ไปตามแม่ไป
เจอแม่
มันไม่มีทางมันเจอพึ่งเสือจงเจอเสือ
ได้
เดี๋ยวรอมันมืดค่อยกลับมันมืดค่อยกลับครับ
เฉพาะเลยนะ
รอมืดก่อนค่อยกลับ นี่เราอยู่ที่สวนเขื่อน นี่บรรยากาศ
ไปเล่นกับอโต้
เหนื่อยไหมครับ สนุกไหม
สนุก เล่นสองครั้งได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ ไปดูสะพานโน้นสะพานโน้น สะพานโน้น ฟิวนำแล้วฟิวนำ นี่เข้าป่าแล้วครับ มีคนอยู่มีอันนี้ ไม่น่ากลัว
ไหนเหรอ
ใช่ใช่ มีบ้านแล้วนะ มี บ้านลูกบัวมียังไงไปดูไงมีอะไรไปเดินเล่นไปถ่ายรูป พักก่อนพัก มีอะไรนะไม่ได้ขายนะดูดิ น้ำปั่นไหม ซื้อน้ำปั่นกินน้ำเย็น ปะ
วัว
บ้านลูกบัวครับ จะปิดแล้วนี่หว่า เจอซื้อน้ำปั่นกินเลย
ซื้อน้ำปั่นเหรอ
ใช่ มาแล้ว ซื้อน้ำปั่นกินว่าน้ำแตงโมอ่ะ
ซื้อน้ำปั่นเหรอ
ใช่ ตอนนี้เรามาพักเหนื่อยครับ อันนี้เป็นร้านลับ เรามาเจอร้านลับ เรามาเจอร้านลับมีน้ำปั่นมีขนมขายด้วยครับ ข้างในจะเป็นสวนนะ ร้านลับ <laughs> ไม่มีป้ายบอกทางด้วยครับ นี่ครับพักเหนื่อยครับ ข้างในเป็นนี่ครับสวนป่านี่โอ้ ต้นไม้สวยครับ ร้านลับ อ๋อ ร้านลับ ชื่อร้านอะไรอ่ะบ้านลูกบัว ดูทางเข้าครับดู เย้ ทางเข้าร้านลับ ไป ทางนี้ไงที่เรามาเนี่ย เข้าป่าไปน้ำครับรีบไปแล้ว
ไปไหนก็มา
ไปรีบไปเร็วไปแล้ว
ป่าใหม่ไหม
เราปั่นอยู่ในป่าตอนนี้ยุงเยอะครับตอนนี้ ไปฮะ ดูเส้นทางครับโอ้โห เส้นทาง ในกรุงเทพ
ไอ้ยา ไอ้ยา
โอเคนี่ก็เราได้เวลาตอนนี้เวลา5 โมงกว่าแล้วครับ เราต้องเอาจักรยานไปคืนตอน6 โมงเย็นครับผม วันนี้ก็ปั่นฟินมากครับที่นี่ อากาศดีต้นไม้เยอะครับไม่ร้อนครับผมวันนี้ ฟ้าครึมๆด้วย สนุกมากครับสนุกไหม ปลาเนี่ย
ขอดูจระเข้ได้ไหมไม่เห็นเลยอ่ะ
ไปแล้วจระเข้ไปแล้ว
ใช่จระเข้อยู่ตรงนี้ไหม
ใช่
จระเข้หนู จระเข้อยู่ตรงไหนอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วครับ มานั่งพักกันไปนั่งพักกันลง นี่น้ำก่อน โอเคครับมาคืนจักรยานแล้วครับ เราก็จะกลับบ้านครับตอนนี้เราอยู่ เอาจักรยานมาคืนแล้ว ป่า อันเดียวกินน้ำก่อนเดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับ เอาเปิดมา